เกิดอะไรขึ้นนะฮะ
การเปิดทางเอาบุญเปิดทางแล้วกัน พอพอทำบุญถวายพระเสร็จ เรามาที่นาเพื่อจะยกองค์ปู่ปั๊บหลังคามา
หลังคาก็มา
หลังคาก็มาก็พร้อมกันเลย
อืม
ก็เลยคิดว่าอ่ะโอเค วันนี้ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบก็วันเลิกงามยามดี
ครับ
ด้วยความที่เราไม่ได้นัดหมาย
ครับ
ใช่
ก็มาวันนี้วันนี้ คือจริงๆรอหลายวันนะแต่ว่าฝนตกบ้างอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็
อุปสรรคเนาะ
อุปสรรคมากมาย จนวันเนี้ยทุกคนมาพร้อมกันเลย รู้สึกว่า
ผมอัพคลิปไม่ทันเลยตอนนี้ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรก่อน
ฮะ อาคลิปไม่ทันใช่ไหม
เออคือ
ของป้าไม่ได้อัพเลย
หลายหลายหลายคลิปแล้วป่ะ
ฝากฝาก เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับฝากดูคลิปป้าตอนสองทีเดียวเลยนะงั้นก็พรุ่งนี้
เออ โอ้
ฮะ ไม่ไม่ได้ลงอยู่
<laughs>
เออ
ไม่รู้จะถ่ายอะไรก่อน
เสือพาไปก็ยังไม่ได้ลงสักคลิปนะฮะ
บ่รู้ว่าสิลงอย่างก่อนถ่ายถ่ายเก็บไว้หลายแล้วนี่ มันแปลว่าคลิปมัน
<laughs>
ทำทุกเจ้าล่องไหลตัวข่อยไว้ล่องเลยข่อยอ่ะ
มั่วไปหมดเลยนะตอนนี้ งงแล้วอ่ะ งงแล้วอ่ะ
ต้องก็เห็นเห็นเห็นเขาปูกระเบื้องไหมมุงหลังคา
อ่า
วางแปะวางแปะ
อืม เราก็ไม่เคยเห็นนะครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็วางแปะเฉยๆไง
ไม่ไม่ได้ใส่อะไรเลยเนาะ
เป็นยังไง ไม่ใส่อะไรเลย
มันมีแนวล็อกอยู่
แม่นบอก
อ๋อ นี่นู่นนู่นนู่นอ๋อมันจะมีที่ล็อกนะครับ
เดี๋ยวอยู่ข้างล่างมันมีแนวล็อกเกาะเกาะเกาะกับเหล็กกับไม้ไว้เด้
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองนะฮะ
อันนี้ไอ้สี่คือเสี่ยวซ่าคนเถอะ
นี่นะครับ
เขาคือเสี่ยวซ่าเห็นมาก่อน
มันจะมีเหมือนตะขอเกี่ยวเอาไว้นะฮะ
กำแพงไอ้หลังคาโบสถ์อยู่ครับผม
นะเขาก็จะปูแบบนี้เลยนะฮะทุกคนนะครับ
ฮะ
ไปแก้หลังคาโบสถ์ เออไปแกหลังคาโบสถ์ลงไปหลัง
ก็เป็นเรื่องที่ดีหมดแหละ
อ๋อนะฮะเขาวางแบบนี้นี่เองนะฮะ
พ่อคิดว่านะถือว่า วันนี้วันดีแหละ ดีแปลกใจแล้วก็ปลื้มใจแล้วก็
เสร็จเสร็จไหมป้าวันนี้
งงงๆด้วย
ช่างเขาว่าไงวันนี้
สาม
ถ้าวางแปะวางแปะอย่างเงี้ยป้าไปถึงสามสิบนาทีก็เสร็จแล้วมั้งเนี่ย
สามสามเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น
เนาะ
<laughs>
ก็ต้องเรียงตรงนั้น
สามเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นในวันนี้
ก็ เดี๋ยวสวัสดีค่ะค่ะค่ะอย่าร้อนหน่อยเด้อ ดูเขาหน่อย พอดีไปถวายพระมาค่ะ
อ๋อเจเจ้าของ
อ๋อ ถวายพระมาก็มาก็นี่ก็ยกองค์ปู่ด้วย พอดีมาถึงก็ช่างศาลาก็มาพอดีได้บุญ ก็เลยบอกโอ้ มาพร้อมกันเลยวันเดียวเลย งานยามดี
วันที่ห้าพฤศจิกายนนะที่กฐินนะเดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อน
อ๋อ
ให้ป้าแตนบอก
ห้าพฤศจิกาใช่ไหมมีคนเกริ่นให้ลุงมาแล้ว
ใช่ ค่ะเดี๋ยวจะเอาเบอร์หลวงพ่อให้ให้เดินเข้าไปที่วัดเลย ต้องทำโรงครัว
นี่เนี่ยมันมันจะมีกล่องอยู่ได้นี่
มันจะมีขอเกาะอยู่ แมน
พรุ่งนี้ก็ที่วัดบ้านเราเนี่ย
จะทำเป็นตะขอย่าแล้วก็วางใส่ไม้ไป
ก็มีกฐิน อ่ามี
นี่นะครับ
เลย
พระป่าสามัคคี
นะฮะ เห็นไหมฮะตรงเนี้ยนะฮะ
เนาะ นี่น่าล่ะ
เขาก็จะเกี่ยวเกี่ยวไว้เลยนะฮะ
ที่แรกก็คิดว่าเอ้า
ให้หมู่บ้านของเราเพราะว่า
เห็นอะไร
รถเก่าแล้วก็เลยจะ ให้จะซื้อถวาย
ก็
วัตถุละพัน
ดีใจอยู่
ใช่พรุ่งนี้
ใช่
ใช่พรุ่งนี้ผู้ว่ากับนายอำเภอมาด้วยมางานด้วย
บอกไป
ถวายรถ
ไม่แน่ไม่แน่นะฮะ อาจจะเสร็จภายในวันนี้ก็ได้นะครับเพราะช่างมาเยอะมากนะ
คิดว่าเสร็จนะ ทีมงานช่างเขาก็เยอะ
มาเยอะมากเนาะนะครับนะทำสองฟากเลยนะฮะ
ใช่นะคะ เพราะว่าอีกอย่างก็ไม่ค่อยไม่ใช้เวลานาน เพราะว่าแค่วางแปะวางแปะเฉยๆแบบนี้นะ
ครับ
มันจะเร็วมาก
เพราะว่าไอ้ไม้ระแนงที่ตรงหลังคานะครับเขาออกแบบไว้หมดแล้วนะครับผม ก็ใช้การวางเลยนะครับ
แปลกใจมากเลย
นี่แหละ
จริงเราเราคิดว่าคนนั้นคนนี้จะได้มาไม่ได้มาแต่พัดแต่ปลุกมาพร้อมกันวันเดียวเลย
ไวมาก
ช้านี่ก็เร่งมาแต่ช้านี่แหละ
แล้วมันง่ายด้วยนะคะเนี่ย
อ๋อ
ที่ที่พี่พูดอะรุ่นเก่าอะต้องต้องเจาะต้องยิง มันไม่โอเคแล้วมันก็อยู่ไม่ไม่นาน ไอเนี่ยอยู่ไปเถอะ
อ๋อไอ้นี่ไอ้วิธีการมุงต้องต้องมุงอย่างนี้อย่างเดียวใช่ไหมคะมุงก่อนแล้วก็ขึ้นเสา
น่าจะเสียเวลาหน่อยก็คือ ยกนะฮะ <laughs> ต้องยกขึ้นไปด้านบนเนาะนะครับ
ถ้าสมมติเรายังไม่เคยเนี่ยมันจะสูงเกินไปแล้วพลาดมันจะอันตราย รุ่นเก่าที่ว่าที่เราเปลี่ยนอะ ว่าทางละแปดบาทต้องใช้ตะปูเจาะแล้วยิงแล้วมันก็ อันนี้มันเป็นของของทางเหนือเลยน่ะ เกาะ เกาะเกาะเกาะเลยไม่ต้องใช้อะไรเลยแล้วก็ทำ ทำแบบ
อย่างที่พี่เสือบอกไปนะฮะ จุดที่เสียเวลาหน่อยก็คือการลำเลียงนะครับ หลังคาที่เป็นกระเบื้องแต่ละชิ้นขึ้นไปนะฮะ
ป้าป้าป้าจะไปตรวจงานดูป้า
อ่ะป้า <laughs> ป้า <laughs> เอาจริงใช่ไหมป้า
ด้านหน้ามันจะเป็นแบบนี้
<laughs>
ด้านหน้ามันจะเป็นอย่างนี้ละ
ไปตรวจงาน
ใช่ใช่นี่ป้าแตนมาวางหน่อยเป็นเริ่มเป็นชัย
วางหน่อยกระเบื้องมา
เดี๋ยวเอาไป
มาแล้ว เดี๋ยวจะทำพิธีวาง
เอาเลิกเอาชัย
สี่เหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยม
อ๋อตัวตัวด้านล่างจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมเนาะครับ
จะลองดู วิธีการมุงกระเบื้องครั้งแรกในชีวิตของข้าพเจ้า
ใช่
วางนี้ไม่ร่วงใช่ไหมคะ
ไม่ร่วงค่ะไม่ร่วงเพราะมันจะเข้าล็อกแล้วก็จับ จับจับ ทีนี้เวลาน้ำมันเวลาฝนตกใช่ไหมตกมามันซึมเข้าตรงนี้
เปิดปฐมฤกษ์
ก็จะลงร่องพอดีก็จะลง ทำแบบใหม่ แล้วก็เอาเนี่ย เอานี่มาปูปูก็จะมีที่เกาะ ไม่ค่ะ
มีวิธียกด้วยลุง ลุงเอาจริงมาป้าเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเทไม่อีกแล้วเลย
อ่ะให้ให้ให้ลุงพลวางเป็นห้าเป็นเทิน วางแล้วได้เลย
ลุงวางไหมลุง วางไหมลุงวางแล้วได้เลยลุง
เอาเอาสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
เออเราบอกให้ช่างกลับบ้านได้เลยค่ะจะมุงเองค่ะ
ช่างยิ้มเลย
ช่างช่างกลับบ้านเลยค่ะจะมุงเองค่ะ
ช่างยิ้มเลย เอาวางด้านหน้าเอาวางด้านหน้า
แต่ว่าช่างต้องตรวจสอบก่อนนะคะว่าตามแน่นหรือเปล่า
เราจะมาเช็คอีกทีนึง
ไม่บอกเจ้าแล้ว
บอกบอกแล้ว
รัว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 
ค่ะถ่ายรูปไว้ ช่วยกันมุงหลังคา
<laughs>
ช่วยกันมุงหลังคานะลุงป้า ไม่ได้หรอกค่ะเขามีหลักการอยู่ เอาไปพิธีเฉยๆค่ะเพราะเดี๋ยวช่างก็ต้องมาตรวจ
เป็นพิธีลุงอย่าคุยเยอะเดี๋ยวช่างช่างหลง
อ่าเอามาเป็นพิธีเอ่อนั่นแหละ
โอเคครับ
ค่ะแล้วอันนี้ก็วางเข้าไป
เอาเพื่อน
นี่ก็ยังมาช่วยเพื่อยังมาช่วยลุงป้าคนนี้
อ้าวพี่นิก
ต้อย
<laughs> มีส่วนร่วมตลอด
พระเอก โอ้โห
ลงไปแล้ว
พระเอกเลย
มีส่วนร่วมตลอด ฮะ
แย่แล้ว อืม
ป้า
ฮะ
นี่คืออะไรเนี่ย
ฮะ
ลำเขาลำจนเสร็จแล้ว มุงก็มุงให้เสร็จเลยป้า
เจค่ะทุกคนเมื่อกี้ก็มุงหลังคานะป้ามุงเองค่ะทุกคน โอ้ยไม่ยอดมาก ลุงไปบอกว่ากลับบ้านได้เลย กลับบ้านได้เลย มุงเองค่ะ
<laughs> นะป้าบอกว่าช่างกลับบ้านได้เลย <laughs> นะก็เป็นนะภาพบรรยากาศนะที่เราได้เห็น
แสงไม่มี
ครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ พี่เสือเชื่อว่าหลายคนก็ไม่เคยเห็นนะการมุงหลังคาศาลาแบบนี้เนาะนะครับ
ไม่ไม่ต้องอะไรยึด
เดี๋ยวเราจะสวดมนต์ทุกวันพระหลังจากนี้
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ให้นะรวมถึงคลิปอื่นๆย้อนหลังนะครับผมนะอย่าลืมสั่งซื้อ ที พี Skin ที พี Coffee ซีบัคทอมพัสเบต้ากลูแคนนะครับผมนะศูนย์ เก้า สองนะเจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนะในนามช่อง YouTube เสือพาไปนะครับผม
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอ่ะ
ไปไหนมาเมื่อกี้พูดไปแล้ว
ไม่ใช่ผมผมรู้สึกว่ารู้สึกว่าเออวันนี้แบบ ท้องฟ้าเป็นใจวันดี
ไหมอึ้งไหม
อึ้ง
ท้องฟ้าก็โปร่งใสด้วย
ฝนไม่ตก
ใช่ท้องฟ้าโปร่งใส
แดดไม่ร้อนมากแต่ว่า
แดดก็ไม่ร้อน
แดดก็ไม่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 ค่อยมีแดด
อืม
ฮะ มุงเลยลุงเขาหนูมุงหนูมุงแล้ว
อ้าวลุงจิมจะมุง โอ้โห
ได้ดีครับ
นิกกี้ก็ตามไปทุกที่นะฮะที่มี YouTube นะครับ
ทีมช่างมาทุกทีมเลยทีครับ
อย่าลอง อ่านะครับสำหรับคลิปนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ สวัสดีครับผม